จำนำไปถ้าเราไปอุ้ยข้ามได้ด้วยอ่ะ
ถ้าเราไปโดนมันเดี๋ยวอะไรอะพ่อ
ไม่ อุ้ย เออหอยเน่า
กลับมาส่วนตรงเนี้ย
ครับ จำนำไปถ้าเราไปแล้วอาจจะเจอไข่มันค่อยๆนะ ค่อยๆเดินไป อันนี้ แถวนั้นจะมีรังมันเราต้องไปดู จ้าระวังหล่นนะลูก เฮ้ย จำเงียบ พอได้ยินเสียงเหมือนเสียงลูกนก เดี๋ยวพ่อข้ามไปดูก่อนนะ ไม่ต้องมาจ้าไม่ต้องมา เฮ้ยข้ามได้ด้วยอ่ะ เงียบๆจ้าอย่าไป ว่าเพื่อเราจะเจอรังมัน ไม่มีเราข้ามกลับมา ข้ามมาฝั่งนี้ก่อน
ไม้ได้ปะ
ทิ้งได้
ตัวเดียวนะ
เราเดินหารังของพวกมันดิ เฮ้ยเราเจอเห็ด จำพ่อเจอเห็ด นี่
เฮ้ยเห็ดยักษ์
เห็ดอันนี้มันคือเห็ดนะลูก
เห็ดยักษ์
ห้ามไปโดนมันนะเผื่อมันเป็นเห็ดเมา
ถ้าเราไปโดนมันเดี๋ยวเราจะเมาเลย
ใช่เราอาจจะเมาได้
นำมดไปกินด้วยเหรอ จ้าคือข้างๆจ้าเห็ดอะไรอะพ่อ
ไม่ต้องวิ่งจ้าค่อยๆเดินเดี๋ยวล้ม
แต่เราสะดุดกับ ดัก โอ้ไอ้ลูกนี้รถติดเนี่ยไอ้ลูกทิมเนี่ย
จำระวังน้ำ จ้าไม่ต้องรีบเดินลูก เดี๋ยวล้ม
มันอยู่ แล้วแม่อยู่คนเดียวนะ ทิมหัว
เจ็บดิ
นี่ไป
อุ๊ย
ใครตัวอะไรมา เฮ้ยพ่อลังนั้นปะน่ะ เนี่ย ไม่มี
จำไปทางนี้
มัน เลย พ่อ
มันอาจจะอยู่ฝั่งนี้ได้จำลองเดินหาตามใกล้ๆต้นไม้
มาตรงนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เราจะเดินย้อนกลับไปไง ไปดิ เพื่อมันมีรังอยู่แถวนี้ไง
ที่มันเป็นกองเราต้องลองเหยียบดูว่ามันมีปะ
มันจะโชว์เลยมันไม่เป็นกองลูก
อายุจัด พ่อ
ขา
พ่อรอยเท้าสัตว์ รอยเท้าสัตว์อยู่ตรงนี้
ครับรอยเท้าอะไรครับเฮ้ย ลูกอันนั้นหล่นแล้วจำเก็บให้พ่อหน่อย
อะไรอะ
มันคือลูกมาลิด นั่นน่ะ
นี่เหรอ
ใช่เก็บให้พ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อจะไปลองผ่าดู เอามาให้พ่อเอามา อุ้ยมันเน่าอ่ะลูกนี้มันเน่า
น้ำเพิ่มโยนทิ้งน้ำเลย
อันนี้คือลูกมาลิดนะครับ ไม่พ่อจะบี้ดูด้านในมันเป็นยังไง อ๋อมันเป็นครีมจุ่มนม โอเค
น่ากิน
เอ้ยเตะหน้าพ่อเลย อะไรลูก เจออะไร หอยเน่า
เหยียบหอยเลย พ่อไม่แถวนี้หอยเยอะจัด
ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันครับ
มัน
อ๋อมันมีพวกหนูหรือนกอ่ะมันจะ งมลงไปงมเปลือกหอยในน้ำแล้วมันก็จะเอามา มันก็จะเอาขึ้นมากินด้านบนจะเป็นพวกหนูกับนกส่วนใหญ่อะลูก
เอานกอยู่ในน้ำได้ด้วยเหรอ
มันมีนกกาน้ำที่มันมุดน้ำได้อะ
แล้วเล็ดหนูล่ะ
หนูมันก็อาศัยตามริมที่แบบเห็นหอยอยู่ใกล้ๆอ่ะมันก็จะเล่นงานหนูมันก็จะเล่นงานหอย
อุ้ย เล่นงาน อะไรเดี๋ยวไม่รู้ลุกเมื่อกี้
ใช่ เล่นงานผักบุ้ง
เอ้า
มันกินผักบุ้งคะ
พ่อ
ไปยุงเริ่มมาแล้วลูกไปหาแม่กันไป จ้านำไปจ้าตามพี่ไป
พ่อเดิน
จำรอน้องด้วยลูก
ทำเลย แม่ ไปยังทำไม ไปนั่งไปยังทำไม แม่
ดูทางด้วยจ้าเดี๋ยวล้มลูกดูพื้นเดินดูพื้น
พ่อ
ครับ
ฉันจำได้มันเคยมีกระดูกปากหมาส่วนตรงเนี้ย
ครับ
พ่อมันเคยมีกระดูกปากหมาส่วนตรงนี้มันอยู่อะ
ใช่ ทิ้งไปแล้วเก็บทิ้งไปแล้วไปตรงแม่กันมันเริ่มมืดแล้วลูก
ไป
เริ่มเย็นแล้ว
เดี๋ยวผีหลอก
โอ้จ้าไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้มลูก ค่อยๆค่ะค่อยๆเดินนะคะ ไม่ต้องวิ่งนะคะค่อยๆเดินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ นู่นแม่อยู่นู่นค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือลูกมะลินะครับ เราเพิ่งเด็ดมาจากต้นเมื่อกี้นะ คราวนี้เรา ไม่รู้ว่ามันสุกหรือยังนะครับ อายุของมันเนี่ย สังเกตที่ เปลือกมันจะมี ครีบอะไรอยู่ตรงนี้นะ คราวนี้เราจะลองผ่ามันดูว่ามันจะข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บผ่าอุ้ยเปลือกมันแข็งอยู่นะ แข็งมากเลย เนื้อด้านในมันตอนนี้ดูจากลักษณะทางกายโอ้ยได้อะ ลักษณะทางกายภาพเนี่ยมันยังไม่สุกนะครับ เพราะว่ามันยังแข็งเป๊กอยู่เลยเนี่ย แต่ว่าเนื้อมันเนียนๆสีขาวๆ
พ่อลองเอามีดเจาะดูดิ
ลองดมมีกลิ่นหอมๆนิดนึง เราจะผ่ามันเป็นเสี้ยวอีกนะ
แล้วก็ลองเจาะตรงกลาง เจาะตรงกลาง
จำถ่ายไม่ตรงเลยอะ ขอแล้วก็ลองถ่าย